วันนี้ต้นพาดูบรรยากาศของร้านนิดหนึ่งนะครับอาจจะพูดไม่ชัด อ่าลูกค้าวันนี้ค่อนข้างแบบเต็มร้าน นะครับ ทั้งจีจี้ทั้งซาซ่าทั้งสีสัน คนเยอะเลย เหมือนมีม็อบอยู่ในบ้านเลยครับ
มีม็อบ ซาซ่า อันนี้ช่างซาซ่าซาซ่าทำอะไรครับ
อ่าซาซ่า ซาซ่ากำลังทำไฮไลท์อยู่
กำลังวุ่นเลย <laughs> โอเค
จีจีกำลังตัดผมลูกค้าอยู่
จีจี้ทำอะไรอยู่ <laughs> เดี๋ยวนะครับไปดูข้างใน
เห็นไหมครับลูกค้าเยอะเลย
อ่าอันนี้อันนี้ช่างบ๊อบ
ช่างบ๊อบช่างบ๊อบกำลังม้วนผมลูกค้าอยู่
มาม้วนผมอยู่นะครับ
ช่างอุ้ม ช่างอุ้มทักทายนิดนึง
อุ้ม <laughs> ครับอันนี้
มาลูกค้าซาซ่า ผู้ช่วยสองคน
น้องลูกแก้ว <laughs> โอเค อันนี้น้องลูกแก้วมาทำอะไรครับ
เปลี่ยนลุคค่ะ
เจอลุก เจอช่างซาซ่าแล้วเนาะ
โอเคผมสวัสดีครับ